เอาละค่ะทุกคนถึงวินาทีสำคัญนะคะ หลายๆคนคงงงว่ามันคืออะไรเนาะ นี่คือ หนึ่งในความพยายามของเรานะคะ สาวสว่างนี่คือพยายามสุดแล้ว แต่สิ่งนี้อยากจะบอกเลยว่า สำเร็จ คืออะไรทุกคน มาดูกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ จับจ้องดูให้ดีๆว่ามันจะเป็นอะไร ตอนนี้แหละ ใจความสำคัญมันจะขึ้นละ ลุ้นมากทุกคนลุ้นมากกับเมนูนี้ ลุ้นจริงๆ ลุ้นจนแบบคือ <laughs> ไม่ไหวจะลุ้นแทนแทนแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมูกรอบเป็นหมูกรอบสักทีนะคะ ใครบอกว่าไม่สำเร็จคราวนี้ก็สำเร็จ ไม่ต้องมีใบประกันหรือใบประกาศนะคะ ที่โชว์ออฟว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง แค่ขอให้มีความพยายาม เท่านั้นก็พอแล้วจ้า นี่แหละค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่าง แต่ต้องรอให้เขาเย็นก่อนโห แม่เจ้า ฉันเป็นชั้นเลย อยากจะบอกว่าภูมิใจมากทุกคน เสร็จแล้ว หมูกรอบได้แล้วนะคะ ประมาณ 3 กิโลนะคะ ทอดออกมาได้แค่นี้แหละ ชิ้นแค่นี้จริงๆ พยายามสุดๆ เราก็ได้ทำสำเร็จแล้วละจ้า เสร็จไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน เราก็จะได้กินหมูกรอบอยู่ที่นั่น <laughs> ไปแล้วจ้ะ เอามาฝากแล้วนะจ๊ะ คือดูดีจังเลยอ่ะ ทุกคน รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แค่ยังไม่เย็นนะ ก็ยังขนาดนี้ละ ถ้าเย็นจะขนาดไหน แม่เจ้า ไม่มีกระเด็นด้วยนะคะ จะบอกให้ นี่คือ ชิ้นส่วนที่อยู่ข้างล่างนะ กรอบนอกนุ่มใน ได้หมดสดชื่นเลยจ้า